Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh yeah! Teddy bear,
ฮัลโหล สวัสดีนะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง amyoursbuddy กับรายการเด็กหิว วันนี้มาพบกับเมนูน่ารักน่ารัก cute ๆมาก็คือ ขนมปังนมสดสอดไส้ช็อกโกแลตลูกหมี เราไปศึกษาวิธีทำขนมปังมา ก็คือต้องเลี้ยงยีสต์เนาะแล้วก็ดูวิธีการนวดมือหลายรอบมาก ไปดูจากช่องพี่หวาย vips station นะ ก็ศึกษาอยู่หลายวันเหมือนกันวันนี้จะมาลองทำดูว่าจะสำเร็จลุล่วงไหมยีสต์สไตล์หรือเปล่านะก็เริ่มแรกเลยก็คือส่วนแรกนะ แป้งขนมทั้งหมด 100 กรัม เราจะใส่น้ำตาลทั้งหมด 10 กรัมนะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยยีสต์นะ ยีสต์อันใช้เป็นยีสต์แห้งเนาะ1ช้อนชาจ้า แล้วก็คนแป้งน้ำตาลแล้วก็ยีสต์ให้เข้ากันเลยนะ พอเข้ากันแล้วให้ขุดหลุมตรงกลางไว้นะทำเป็นหลุมตรงกลางไว้ เราจะใส่ไข่ลงไป1ฟอง ตามด้วยนม 80 กรัม แล้วคนให้เข้ากันเลยจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes.
มาต่อกันที่แป้งส่วนที่2นะ อันนี้เป็นแป้งขนมปัง80 กรัม แล้วก็แป้งเค้กอีก 20 กรัมนะ แล้วก็มีเกลืออีก1ช้อน อีก1หยิบมือนะ 1หยิบมือแค่นั้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใส่เนยลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเนยกับแป้งเนี่ยให้เข้ากันเลยจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh yeah! Teddy bear, Teddy can go upstairs.
เราจะเอาทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในนี้เลยจ้า เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh
เดี๋ยวเราจะโรยแป้งขนมปังเล็กน้อยนะ เมื่อมันเข้ากันประมาณนี้แล้วอ่ะ พอมันเริ่มจับตัวแล้วก็เอาลงมานวดมือได้เลยจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh yeah! This teddy bear, teddy can go upstairs. Teddy, ha ha, bear, ha ha. This is teddy bear, teddy can say a prayer. Teddy, ha ha, bear, ha ha. Teddy bear, teddy bear, go upstairs.
มันเนียนได้แค่นี้อ่ะโอ๊ย เดี๋ยวนะ เรามาเช็คก่อนว่าขนมปังได้ยัง พี่วิบบอกว่าให้แบ่งขนมปังมาก้อนหนึ่งแล้วก็ลองแผ่ดู นี่ไม่ขาด ได้แล้วไม่ขาด ใส่ถ้วยไว้นะ คุณพลาสติกแรปไว้ แล้วพักไว้ 40 นาทีนะจ๊ะ เราจะเอาแป้งใส่เตาอบนะ พร้อมกับแก้วที่ใส่น้ำร้อนไว้ พักไว้ 40 นาที ไม่เปิดเตานะ ตัวไส้เราจะใช้นมข้น 100 กรัมเนาะ แล้วก็ผงโกโก้ 20 กรัม แต่ว่ารอบแรกอะแบ่งครึ่งเพียงแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ตักแบ่งนิดนึง เพื่อเอาไปตกแต่งส่วนหน้าน้อง เสร็จแล้วก็รอบ2ก็ใส่นมข้นเพิ่ม ใส่ผงโกโก้เพิ่ม แล้วก็ เอาทำเป็นไส้กันเลยจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh yeah! This teddy bear, teddy can go upstairs. Teddy, ha ha, bear, ha ha. This is teddy bear, teddy can say a prayer. Teddy, ha ha, bear, ha.
อุ้ยน้องยีสต์ไม่ตายนะจ๊ะ ฟูขึ้นใหญ่เลย แต่กลิ่นแรงมาก เดี๋ยวเราเอาลงแผ่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะต่อยไล่การ์ดหน่อยนะ โอเค หลังจากที่เราได้ช็อกโกแลตที่เราพอเราเอานมข้นกับผงโกโก้ละลายเสร็จแล้วก็วางใส่แผ่นและพลาสติกไว้แล้วก็แช่แข็งไว้นะ เพื่อทำเป็นไส้กัน เดี๋ยวเรามาแบ่งตัวขนมปังกันเลย แบ่งก้อนละประมาณ 40 กรัมนะ ประมาณ 40 กรัม พยายามให้ตรงกลาง พอเราแปตรงกลางใช่ไหมเสร็จแล้วก็ขยายขอบพอให้ตรงกลางหนาไว้ตลอดเวลานะ ประมาณ 16 กรัมนะ ตัวไส้ประมาณ 16 กรัมวาง แล้วก็รวบข้างบน ข้างท้ายมา แล้วก็จีบตรงกลาง แล้วก็อย่าให้มันมีรอยพับนะ อย่าให้มันมีรอยพลูช่องว่างนะ แล้วก็ คนเลยจ้าโอ้ย ได้แล้วหนึ่งก้อน เราจะใส่พิมพ์ไว้เลยนะ เราใช้พิมพ์ขนมที่เรา unbox ไปนะ นี่ใส่ไว้นะ แล้วก็พักไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะแบ่งมานิดนึงนะ ประมาณ 5 กรัมนะ แล้วก็เราก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง เพื่อทำเป็นหูหมีนะ อันนี้คือเราทำให้เราดึงส่วนข้างบนลงไปข้างล่าง เพื่อให้หน้าข้างบนอ่ะ มันเนียน เห็นไหมแล้วมันก็จะเนียนขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาไปตกแต่งเป็นหูหมีได้เลยจ้า เห็นไหมหน้ามันไม่เรียบอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาข้างบนลูบลงไปข้างล่าง ลูบลงมาข้างล่าง ลูบลงมาข้างล่าง แล้วมันก็จะเนียนขึ้นเห็นไหม แล้วก็ไปวางตกแต่งได้เลยจ้า นี่ก็จะเป็นหูหมีเรียบร้อยแล้ว โอเค เทใส่พิมพ์สักนิดแล้วขนมมันจะพองขึ้นนะแต่ตอนแรกที่เราทำไป แล้วแต่ว่าปัญหาก็คือหูน้องบินนะดูดิ หูน้องบิน หูน้องใหญ่ไป เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าเค้กหน้าขนมปังกันจ้า
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear, teddy bear, that will do. Oh yeah! This teddy bear, teddy can go upstairs. Teddy, ha ha, bear, ha ha. This is teddy bear, teddy can say a prayer. Teddy, ha ha, bear, ha ha. Teddy bear, teddy bear, go upstairs. Teddy bear, teddy bear, say your prayers. Teddy bear, teddy bear, switch off the light. Teddy bear, teddy bear, say good night.
หน้าตาน้องทุเรศมาก แต่ไม่เป็นไร เอาไปอบกันเลยจ้า 8-10 นาทีนะ ไฟ170 องศา โอ้ยน้องหนูไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาหนูเป็นแบบนี้ล่ะหนู โอ้ยน้องไส้ไหลอ่ะดูดิน้องไส้ไหลอ่ะโอ้ย
Teddy bear, teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear, touch the ground. Teddy bear, teddy bear, show your shoes. Teddy bear.
แล้วหูน้องบินอีกอ่ะ ดูหูน้องบินอย่างเงี้ย แล้วจะชิมอันไหนดีเนี่ยสภาพดูไม่ได้เลยดูอ่ะดู ทุกคนอย่าละลายช็อกโกแลตเหลวไปนะ มาชิมกันดึงหูน้องแล้ว ร้อน <laughs> อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะ อร่อย ชิมแบะเรามาแบะดูไส้กันดีกว่า ร้อนอ่ะโอ๊ย ร้อน <laughs> ทำไงดีร้อนมาก โอ้ ใส่ไส้น้อยไปปะวะ อร่อยอ่ะ แล้วไม่เป็นโพรงด้วยอยู่ดีอร่อยนะ อร่อยอร่อย อร่อยนะ จบไปแล้วนะกับการทำขนมปังนมสดสอดไส้ช็อกโกแลตนะ อร่อยมากแป้งนุ่มช็อกโกแลตดีมากอย่าลืมไปทำตามกันดูนะวิธีทำอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาดีมากแต่อย่าลืม อย่าใส่ขนมปังเยอะเกินไปในถ้วยพิมพ์นะอย่าใส่เยอะแล้วก็ช็อกโกแลตอย่าเหลว เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นแบบที่เราทำนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะขอบคุณจริงๆเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ EP ถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะมิดและ amyoursbuddy ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย อุตส่าห์รอดจากการเลี้ยงยีสต์แล้ว นวดแป้งก็ได้แล้วแต่ตกม้าตายตรงตกแต่งหน้าหน้าตาทุเรศมากไม่ไหวแต่รสชาติอร่อยมากอ่ะ